โอ้ยโอ้ยครับ ลูกชอบมาเล่นไฟ เปิดเปิดปิดปิด มองไม่เห็น เรากำลังทำกับข้าวอยู่กำลังทำกับข้าวอยู่ เดี๋ยวจะแกล้ง มุกหั่นนิ้ว เดี๋ยวดูที่จะร้อง แสบตาแสบตา อ่ะพอได้พอได้แล้วพอมองเห็นแล้ว ป้าพอมองเห็นแล้วหั่นไง น้ำมาช่วยป้าให้ดูหน่อยเร็ว
ยังแสบตาอยู่อีกก็ต้องหั่นเลย
แสบ เนี่ย โอ้ยโอ้ยครับ โอ้ยนิ้วป้า นิ้วป้าหายอะ
ไม่ใช่ป๊าป๊าอันนี้ซอส
นิ้วหายแล้วนะ ช่วยป้าเลยดินิ้วเนี่ยโอ้ย
อยู่ข้างล่างอ่ะ
ไหน
ป๊าป๊าหยุดก่อนอยู่ข้างล่าง
อะไรอยู่
นิ้ว
เนี่ยนิ้วป้าเนี่ย
เดี๋ยวป๊าเอาความแบบนี้สิ
ยังไง
เอาความแบบนี้สิ
โอ้เสียลมเลยอ่ะ ฮะเตรียมตัวตั้งนานอ่ะกินเลยกินนิ้วป้าเลย
ไม่เอา
ไปเลยไม่เล่นด้วยแล้ว เสียเซลล์หมด รู้ได้ไงฮะรู้ได้ไงว่ามันไม่ใช่นิ้วป้า
ก็ป๊าป๊าทำแบบนี้มันก็จะเห็นสิ ถ้าตัดนิ้วออกจริงๆจะทำไง
หรอ แต่ไม่ตกใจเลยเห็นเลือดเห็นอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะป๊าป๊าเดี๋ยวเขาลบคลิปก่อน
เดี๋ยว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 แตกมานะอ่ะ เฉลยซิว่าทำไมถึงจับได้
เห็นป๊าป๊าเอานิ้วแล้วเอาอันนี้อยู่ตรงหั่นอันนี้แล้วป๊าป๊าก็แอบเอาอย่างนี้แล้วก็เอาซอสขึ้นมาแบบนี้
ทั้งที่มันเป็นแดงมา
สายตาดีอ่ะเขาสายตาดีอ่ะ
อ๋อช่างสังเกตว่างั้นเถอะ
เวลาเขาเห็นแวบๆเขาจะมองไปข้างหลังและหยิบโทรศัพท์ป๊าป๊ามาให้
คือรู้ทันใช่ไหมไม่ตกใจเลยโอเคโอเค
น่าจะไม่ตกใจอ่ะ ให้
โอเค
ซอสอะดูดเลือดซอสป๊าป๊าก็อิ่มแล้ว
โอเคเก่งมาก